ครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หญิงพาเพื่อนไปดูงานต่อเติม ระเบียงร้านอาหาร ครัวคุณหญิงนะคะ อันนี้เป็นงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะทำเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ประมาณ 8 เมตรนะคะทุกคน มันก็ยังเหลือพื้นที่อีกห้องนึงก็ประมาณ 4 เมตรนะคะ วันนี้ก็ช่างว่างพอดีก็นัดช่างเข้ามา สั่งอุปกรณ์ให้ช่างเรียบร้อยนะคะ ใช้ วัสดุ เหมือนของเดิมเปียบนะคะ แต่ว่าการต่อเติมพื้นที่เล็กๆแบบนี้มันก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหน่อยนะคะ อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นช่วงสั้นๆนะคะ รอยต่อก็จะยุ่งยากนิดหน่อย ช่างก็ทำงานคนเดียวทำงานพื้นที่สูงก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ตอนนี้กำลัง วางโครงเพื่อจะใช้ลวดเชื่อมนะคะทุกคน หลังจากนั้น พอขึ้นโครงเสร็จแล้วก็จะ ยิงตัวคานหรือแปนะคะทุกคน เพื่อจะรับน้ำหนัก แผ่นอลูซิ่งนะคะ วันนี้เราจะใช้แผ่นอลูซิ่งทึบ3แผ่นนะคะทุกคน แล้วก็แผ่นใส2แผ่น แผ่นใสเนี่ยมันจะสั้นนะคะ สั้นกว่าแผ่นอลูซิ่งทั่วไปก็คือมัน fix มาแล้ว 2.20 เมตรนะคะ เหตุผลที่หญิงต้องใช้แผ่นใสด้วยก็เนื่องจากว่า หญิงปลูกต้นไม้ไว้แต่เดิมอยู่แล้วนะคะ เป็นไผ่3ฤดู แล้วก็พวกสาวน้อยปะแป้ง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่แผ่นใสเข้าไปมันก็จะช่วยทำให้แสงอาทิตย์สามารถผ่านลงมาพืชสังเคราะห์แสงได้นะคะทุกคน นี่ช่างก็ทำงานอย่างขมักเขม้นแข่งกับสายฝนนะคะ อันตรายหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันใช้ไฟฟ้านะคะในการเชื่อม ส่วนถ้าเชื่อมเสร็จแล้ววางโครงเสร็จแล้วเนี่ยยิงแผ่นมันใช้ น็อตสกรูนะคะสำหรับยิงแปยิงเข้ากับ สังกะสีได้เลยนะคะทุกคน นี่เป็นถึงขั้นตอนการมุงหลังคาแล้วนะคะ อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วค่ะทุกคน ช่างเขาก็จะใช้แผ่นที่ตัดนะคะ มาต่อปลายให้มันยาวเท่ากับแผ่นทึบนะคะทุกคน เขาทำงานคนเดียวนะคะ ช่างคนนี้ทำไปเรื่อยๆไม่ได้รีบอะไรค่ะ เพราะว่า งานเดิมเนี่ยก็แกเป็นคนทำนะคะ รอบนี้ก็เลยเรียกแกมาทำต่อ จะได้ไม่ต้องอธิบายอะไรมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าแกรู้งานอยู่แล้วค่ะ หลังคาเดิมที่เจ้าของเดิมเขาทำไว้มันค่อนข้างจะต่ำนะทุกคน มันเป็นพื้นที่เก็บของจิปาถะหลังบ้านเฉยๆนะคะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร หญิงก็มุงต่อจากของเดิมหญิงก็คือระเบียงออกมาเลยนะคะ มันก็จะสูงต่างระดับกันเห็นไหมคะ มันจะมีช่องว่างอยู่ แต่รับรองว่าฝนไม่สาดค่ะ เพราะว่าเรามุงเลยออกไป ใช้สังกะสีมุงเลยออกไปประมาณ แผ่นครึ่งถึง2แผ่นเลยนะคะ รับรองไม่สาด ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆก็สามารถเอาไอเดียไปทำตามได้นะคะ เป็นระเบียงต่างระดับจากพื้นเดิมของร้านก็ทำให้ร้านดูมีมิติขึ้น อีกด้วยนะคะ น่านั่งมากขึ้น พื้นที่เราจำกัดเราเลยต้องใช้สอยพื้นที่เป็นประโยชน์มากนะคะ หลังจากดำเนินการมาสักระยะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หลังคาที่ต่อเติมของเราด้านล่างนะคะ เป็นดินปนหินนะคะ เราก็เทพื้นซีเมนต์เรียบร้อยแล้ว จัดวางโต๊ะไว้สำหรับนั่งกินข้าวจิบกาแฟนั่งเล่นได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ